แล้วเท็กเจอร์ครับมาซ้อนได้ซ้อนทันหรือเปล่าตรงเอซิเวอร์เลือกจะปล่อยกันแล้วเปิดปล่อยเพื่อพิษเลยครับสำหรับทางด้านเจนจี
มันโดนบังคับกด2 ulti พร้อมกันนะครับ Outlaw เก็บหนึ่งด้วยความได้เปรียบเรื่องระยะของ
ว้าว
Lakia เก็บ2คิวเตอร์ฟูรี่ไล่ตามจ่อทันไหมอีกหนึ่งดอก ไม่โดนครับ
อุ้ยมันจะคุ้มหรือเปล่าก็ว่าหาย2ไปก่อนแล้วเลือกใช้ Hunter's Fury แล้วมี Viper's Pit อีกเหมือนจะเสียฟรีหรือเปล่าสำหรับ RQ
หาทางอยู่แบบนี้ค่อยๆแง้มแต่ว่าเป็น Lakia เข้าระยะเข้าพอดีเอาหลอไม่ต้องขยับเยอะเก็บ4 kill
โอ้โหเสียหายครับ RQ ครับ Hunter's Fury ในจังหวะของคุชชี่ที่ผมแอบรู้สึกคือ น่าจะเป็นเขาเรียกว่าคิดไปแล้วแต่จังหวะใช้พอดี
ใช่
โอ้แล้วพอเห็นเพื่อนหายคงคิดในใจอะ cancel ได้ไหม
เอาเลย
<laughs> เอากลับไปใช้เราหน้าดีกว่า โอ้เนี่ยครับ1และ
ต้องพิษดู
2และเนี่ยเพิ่งจะมา
ใช่
โอ้เป็นจังหวะที่เหมือนเขาเรียกคิดไปแล้วอะ โอ้เสียหายครับตรงนี้ครับสำหรับ RQ แต่ว่า Gen.G ครับเริ่ม ตั้งรูปเกมได้แล้วครับ